Welcome to FINNOMENA Podcast. Unlock your investment potential.
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ Financial Advisor Podcast ซีซั่นที่ 3 แล้วค่ะ อยู่กับกระแตวรวรรณตินลานะคะ วันนี้เรากลับมาเจอกันเป็นตอนที่ 3 แล้วนั่นเองทุกคน เราคุยกันไป 2 ตอนแรกนะคะเพื่อเห็นภาพไปแล้วนะคะว่าความสำคัญของอาชีพ FA นั้นมีอะไรบ้าง แล้วควรจะมาเป็น FA ตรงไหนอะไรยังไงบ้างเป็นพื้นฐานเนาะ
อ่า
แต่ว่าถ้าเกิด EP นี้เราอยากจะมาเจาะลึกกันให้มากยิ่งขึ้นค่ะว่าสำหรับคนที่สนใจแล้วก็อยากจะมาเป็น Financial Advisor เนี่ยจะต้องมี license อะไรบ้าง ซึ่งคนที่จะมาช่วยตอบคำถามให้กับพวกเราหายกังวล หายสงสัยแล้วก็จะได้เริ่มต้นกันได้สักทีก็คือพี่เมย์หรือดรเมย์นั่นเองค่ะ จากทาง Befin Academy สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เมย์ค่ะก่อนอื่นเลยเนี่ย
เรื่องคุณกระแตครับ
<laughs> ยังสบายดีอยู่นะคะช่วงนี้ซีซั่นนี้
สบายดีฮะสบายดีครับ
โอเคค่ะ
สบายดีครับ
นี่คือต้องบอกพี่เมย์เกริ่นนี้ก่อนว่ามีคนเข้ามาถามเยอะเหมือนกัน สนใจแหละพูดง่ายๆพอฟังไปแล้วแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเป็นอาชีพหนึ่งที่โอเคเลยนะ แต่อยากให้พี่เมย์ช่วยทำให้มันแบบเกิดภาพเข้าใจที่ตรงกันก่อนดีกว่า อาจจะขออนุญาตเริ่มจากให้พี่เมย์ช่วยแนะนำหน่อยแล้วกันนะคะว่าคนที่จะมี license ทางการเงินเนี่ย คนกลุ่มนี้เขาควรจะต้องมีอาชีพอะไรยังไงบ้างเป็นใครอะคะพี่เมย์ที่เดินเข้ามาหาส่วนใหญ่
จริงๆคนที่เดินมาหาเป็นใครก็ได้ ใครก็ได้จริงๆนะ
<laughs>
เอาจริงๆนะแต่อย่างน้อยอาจต้องบรรลุนิติภาวะก่อนเนาะแน่ๆก็คือเป็นคนที่
อืม
จบปริญญาตรีแล้วเนาะแล้วก็ไปสอบ license นะไปสอบ license มีความสนใจเรื่องการลงทุน นะครับเราก็สอบผ่านตัว Investment Consult License ก่อนหรือ IC License ก่อนอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับของการที่จะเดินเข้ามาเป็นที่ปรึกษาทางการเงินได้ครับ
แล้วคนที่
ไม่มีข้อจำกัดจริงๆนะไม่มีข้อจำกัด
คือจริงๆถ้าเกิดใครที่สนใจแล้วไปสอบก็ได้เลยถูกไหมคะเขาไม่ได้แบบว่าต้องจบวุฒินี้เท่านั้นอะไรอย่างนี้เนาะในการสอบ
จริงๆต้องเรียกอย่างนี้ครับเวลาสอบผ่านเนี่ยจะขึ้นทะเบียนได้เนี่ยเราต้องมีวุฒิขั้นต่ำปริญญาตรีก่อนเราจะขึ้นทะเบียนตัว IC License ได้ครับมันแค่ตรงนั้นแหละที่ติดอยู่นิดนึงครับ
แล้วคนที่เขาอยากจะได้ license เนี่ยพี่เมย์เขาจะไปใช้ประกอบอาชีพอะไรได้บ้างอะคะ
โอเคเอาเป็น license การลงทุนแล้วกันนะจะได้ใกล้ตัวเราเข้ามานิดนึงสำหรับเพื่อตอบโจทย์คำว่าที่ปรึกษาทางการเงิน นะครับก็คือถ้าสอบ license ตัวนี้ได้เนี่ยครับสิ่งที่เราสามารถทำได้คือแนะนำการลงทุนลูกค้าได้ นะครับแล้วเราก็สามารถแนะนำหน่วยลงทุนได้หรือที่เรียกว่ากองทุนรวมสามารถแนะนำได้ครับ ส่วนจะแยกประเภทกองทุนรวมประเภทไหนเดี๋ยวเขาไปเจาะลึกกันนิดนึงว่าไอ้ตัว license เนี่ยมันมีกี่ระดับและแต่ละระดับมันเป็นยังไงบ้างนะครับ
งั้นหมายความว่าคนที่เขาไม่มี license ก็คือไม่มีสิทธิ์ที่จะสามารถเสนอขายผลิตภัณฑ์ทางการเงินได้เลยถูกใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับเพราะว่ามันเป็นใบอนุญาตเนาะผมต้องเรียกว่าเป็นใบอนุญาตที่เราเนี่ยผู้ที่สอบผ่านแล้วเนี่ยนะครับก็สามารถแนะนำการลงทุนลูกค้าได้คำว่าแนะนำการลงทุนเนี่ยจะรวมไปถึงการขายผลิตภัณฑ์ทางการเงินด้วย นะครับไม่ว่าจะเป็นกองทุนหุ้นนะครับอย่างเงี้ยสามารถนำเสนอขายได้เพียงแต่ว่าพอเรามี
อืม
license ตัวนี้แล้วเนี่ยเราจะไปขึ้นสังกัดที่ไหนมากกว่า ไอ้ตัวสังกัดตรงนั้นน่ะก็เป็นตัวที่บ่งบอกว่าเราจะทำงานรูปแบบไหน นะครับอย่างเช่นตัวอย่างง่ายๆสมัยก่อนตอนที่ผมอยู่กับ หลักทรัพย์อย่างเงี้ยครับผมก็มี license ของผมเนาะแล้วผมก็มีการต้องติดต่อลูกค้าด้วยนะครับ
ค่ะ
แต่วันนั้นเนี่ยผมไม่ได้เสนอขายอะไรนะไม่ได้เสนอขายหุ้นนะเป็นเรื่องของกองทุนรวมเพราะฉะนั้นผมก็ต้องมี license ของที่ผมมีอยู่วันนี้แล้วผมก็ต้องไปขึ้นทะเบียนนะครับอยู่สังกัดบล.แห่งหนึ่งนะครับแล้วผมก็สามารถพูดคุยกับลูกค้าเรื่องกองทุนรวมได้นำเสนอกองทุนรวมได้ครับนั่นคือสมัยที่ผมขึ้นสังกัด แต่ถ้าเป็นปัจจุบันเนาะถ้าสมมติว่าผมบอกว่าผมไม่ต้องการขึ้นสังกัดกับบล.นะผมอยากเป็นตัวแทนอิสระบ้างนะครับอยากขึ้นกับใครก็ได้อย่างเช่นเอา
อืม
license ที่ผมมีเนี่ยไปขึ้นกับทางบลจ.ต่างๆก็ได้นะครับหรือบลน.ก็ได้นะครับซึ่งสามารถเป็นตัวแทน
อืม
เขาเรียกว่าตัวแทนแนะนำหน่วยลงทุนให้กับลูกค้าได้ครับ
งั้นแสดงว่าจะมีสังกัดหรือไม่มีสังกัดก็สามารถทำงานด้านนี้ได้ถูกใช่ไหมคะ
จริงๆต้องบอกว่ามีสังกัดดีกว่านะอย่าไปใช้คำว่าไม่มีสังกัดครับคำว่ามีสังกัดก็คือว่าผมเป็นพนักงานประจำก่อน
อืม
ผมมีเป็นพนักงานประจำธนาคาร หลักทรัพย์บลจ.อย่างเงี้ยคือสังกัดอยู่ที่เดียวทำงานได้ที่เดียว นะครับเขาจะมีข้อกำหนดอย่างหนึ่งก็คือว่าคุณอยู่ที่นี่แล้วเป็นพนักงานประจำแล้วไม่สามารถเสนอขายผลิตภัณฑ์ที่อื่นได้นะต้องเป็นเฉพาะของที่เขาเตรียมไว้ให้นะครับแต่อีกแบบนึงก็คือเป็นตัวแทนอิสระ
อืม
นะครับตัวแทนอิสระก็คือว่าผมเอา license ที่ผมมีเนี่ยไปขึ้นกับบลจ.ได้แล้วไม่ใช่ที่บลจ.ที่เดียวนะว่าจะขึ้นกับสีม่วงสีเหลืองสีฟ้าอะไรก็ว่าไปนะครับผมสามารถทำแบบนั้นได้นะครับหรืออีกแบบหนึ่งก็คือผมสามารถเอา
หลายๆบลจ ค่ะ
license ผมเองเนี่ยไปขึ้นกับหลักทรัพย์บางที่ที่ยอมรับนะครับที่ปรึกษาทางการเงินอิสระ นะครับก็สามารถทำได้นะครับหรือมาขึ้นกับบลน.นะครับเป็นบริษัทนายหน้าจำหน่ายหน่วยลงทุนอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันครับก็สามารถอาจจะขายกองทุนได้หลากหลายเลยถ้าเขามีตามจำนวนที่เขานำเสนอขายได้ครับ
อืมจริงๆถ้าอย่างนี้ license ก็เหมือนเป็นวีซ่าเล่มหนึ่งเหมือนกันเลยนะพี่เมย์ที่ทำให้เราสามารถเดินเข้าเดินออกไปที่นี่ไปที่นี่หรือแบบมีสิทธิ์ในการที่จะเข้าประเทศเขาได้ถูกอย่างนั้นถูกไหมคะ
จะเรียกอย่างนั้นก็ได้นะใบ license มันก็คือใบอนุญาตแหละเพียงแต่ว่าเวลาเราได้ใบอนุญาตการขายแล้วเนาะแต่ว่าเราจะขายของของใครล่ะ เนาะเราขายอะไรมากกว่านะครับสังกัดเจ้าเดียวแล้วหลายๆที่นะครับมันอยู่ที่เรามากกว่าเราจะสังกัดที่ไหน ครับ
งั้นมาลงลึกกันหน่อยพี่เมย์อยากรู้จักแล้วว่าไอ้คำว่า license เนี่ยแล้วในประเทศไทยอ่ะเขามีอะไรบ้างคะเพราะเนี่ยถ้าอย่างในแง่ของแบบการลงทุนก็รู้สึกว่ารู้จัก
โอ้
IC License แค่นั้นอย่างเงี้ยคะมีอย่างอื่นหรือเปล่าอ่ะ
โอ้เยอะแยะเลยครับ จริงๆ license มีหลากหลายนะ ไม่ว่าจะเอาเป็น IC license ก่อนละกันเนาะ IC license นี่ก็เริ่มตั้งแต่
ค่ะ
basic ที่สุดคือ IC Plan นะครับ IC Plan เนี่ยคือสามารถจำหน่ายกองทุนรวมทั่วๆไปได้นะครับอย่างเช่นกองทุนลดหย่อนภาษีอย่างเงี้ยครับ
อืม
กองทุน Money Market กองทุนตราสารทุนอย่างเงี้ยเรากองทุนตราสารเราสามารถนำเสนอได้นะครับ ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งก็คือจาก I Plan แล้วนะครับ ก็เป็น IC Complex นะครับที่ซับซ้อนขึ้นไปนิดนึงก็คือช่วยให้เราสามารถนำเสนอขายกองทุนที่ภายในกองทุนนั้นนะครับ มีสินทรัพย์ที่ค่อนข้างจะซับซ้อนมากขึ้นครับตามเงื่อนไขกลตกำหนดไว้นะครับ ถ้าเราสอบตัวนี้ได้เราก็สามารถจำหน่ายกองทุนที่ไส้ในครับ อาจจะเป็นลักษณะที่เป็น hedge fund บ้างภายในนะครับ ตราสารหนี้ต่างประเทศที่มีความเสี่ยงสูงหน่อยนะครับอย่างเป็นต้นนะครับ เราก็สามารถจะเรียกว่า เปิดคล้ายๆกับเราสามารถขายได้ทุกสิ่งที่เป็นกองทุนรวมต้องเรียกอย่างนั้นดีกว่าเนาะนะครับ
อืม
ส่วนถ้าขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งก็จะไปละไปอีกขั้นหนึ่งก็จะเป็นลักษณะที่ไปมีเรื่องของหุ้นและมีเรื่องของพวก derivative เข้ามาเนี่ยครับก็ขึ้นไปเรื่อยๆตามลำดับชั้นไปนะครับ แต่อย่างน้อยที่สุดครับ ถ้ามองถึงการเป็นที่ปรึกษาทางการเงินนะครับ ตัว license ที่สำคัญสำหรับทุกๆคนวันนี้นะครับ ผมคิดว่าอย่างน้อยๆที่สุดก็ต้องมีตัว IC Plan ก่อนนะครับเพื่อเราสามารถที่จะจำหน่ายกองทุนเบื้องต้นได้
อืม
อย่างเช่น แนะนำให้ลูกค้าคนในครอบครัวครับลงทุนกองทุนลดหย่อนภาษีอย่างเงี้ยครับ S S F R M F ซึ่งเป็น basic เนาะนะครับสามารถทำได้แล้ว หรือเขาต้องการจะออมเงินพักเงินเป็น Money Market ก็ทำได้เช่นเดียวกัน นะครับ และถ้ามีเวลาก็ไปสอบเพิ่มครับ อัปเกรดขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งครับ เป็น Complex Level 2 ครับ
อ๋อ
ก็จะช่วยให้เราสามารถเปิดขาย Universe ของกองทุนรวมได้มากยิ่งขึ้นอีกครับ
อืมแสดงว่ากลุ่มแรกคือกลุ่มที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนถูกไหมคะพี่เมย์ ที่
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าแล้วมีกลุ่มอื่นอีกด้วยไหมคะ
ก็เป็นกลุ่มของกองการลงทุนครับ จริงๆ กองทุนฝั่งกองทุนก็จะมีอีก license อีกตัวที่ผมตกไปนิดนึงก็คือมี IC Plan IC Complex ใช่ไหมครับ
อ๋อ
อีกตัวหนึ่งเป็น Investment Planner Investment Planner คือ
ค่ะ ไอพี่
Investment Plan เป็นที่เรียกว่า IP เนาะตัวนี้สามารถแนะนำการจัดพอร์ตการลงทุนได้ นะครับสำหรับท่านที่สนใจจะขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งก็ต้องไปเรียนหนังสือก่อน เรียนหนังสือเพิ่มเป็น requirement เนาะไปเรียนตัว CFP โมดูล1โมดูล2สอบให้ผ่านนะ ทั้งโมดูล1โมดูล2นะครับ แล้วก็มี derivative อีกตัวหนึ่งท่านก็สามารถขึ้นทะเบียนครับเป็น investment planner ได้ อย่างเงี้ยเราสามารถจัดพอร์ตได้เนาะอย่างคุณกระแตเดินมาหาผมเนี่ยผมก็ถือตัว IP license นะครับ ก็คือสามารถแนะนำคุณกระแตได้จัดสัดส่วนการลงทุนเท่าไหร่เป็นยังไงบ้าง ผมถึงสามารถพูดใน public ได้ด้วยนะครับ อันนี้คือฝั่งของการลงทุน นะครับ นอกจากนี้มันมีอื่นๆอีกครับ ถ้าเป็นฝั่งของ investment ก็จะมีแตกแขนงย่อยไปอีกครับ ไม่ได้เป็น แนะนำอย่างเดียวนะแต่เขาบริหารจัดการเรียกว่าอาจจะเป็นกองทุนรวมนะครับให้กับบลจ.อย่างนี้เป็นต้นนะครับลักษณะแบบนี้ก็ต้องสอบ license ไม่ว่าจะเป็น CISA ไม่ว่าจะเป็น CFA นะครับเขาต้องไปสอบ
ค่ะ
license เพิ่มเติมครับซึ่งอันนี้ก็เป็นต้องเรียกว่าเป็นวิชาชีพเฉพาะของสำหรับท่านที่ต้องการจะเดินสายเป็นลักษณะเป็น Fund Manager เนาะดูแลบริหารพอร์ตไม่ได้ดูลูกค้าเป็นรายคนและแต่ดูเป็นภาพเงินก้อนใหญ่ นะครับ แต่แขนงไปมากกว่านั้นมีอีกไหมก็จะมีลักษณะที่เป็น license ที่เป็น FRM ก็มีนะเป็น Financial Risk Manager ก็ได้สำหรับท่านที่สนใจในเรื่องบริหารความเสี่ยงในองค์กรนะครับพวก
อ๋อ
Risk Management ต่างๆไม่ว่าจะเป็นบลจ.บล.นะครับหรือแม้แต่บริษัทประกันชีวิตก็ตามธนาคารก็ตามก็จำเป็นต้องมีบุคลากรที่มี license เหล่านี้เช่นเดียวกันแต่ส่วนใหญ่ที่ผมแตะไปเนี่ย FRM ก็จะเป็น license เฉพาะด้านไปอีกด้านนึงนะครับ
โอ้โหแสดงว่า
อันนี้คือขา investment ทั้งหมดที่เล่าให้ฟังครับ
ในขาของ investment แต่ละคนก็จะมีเลเวลในการที่จะให้คำแนะนำในการเขาเรียกมีอำนาจในการที่จะแนะนำหรือจะขายอะไรอย่างเงี้ยแตกต่างกันออกไปตามแต่ละเส้นที่ตัวเองถือถูกไหมคะพี่เมย์
ถูกครับถูกครับก็คือผมต้องเรียกว่าเป็นเชิงลึกดีกว่าเนาะเพราะว่าการที่เรามี
อืม
license เนี่ยเราก็ต้องศึกษาหาความรู้ติดตามอยู่เสมอ แล้วก็ต้อง up เขาเรียกว่าอะไร refresh license ทุกๆ2ปีบ้าง3ปีบ้างแล้วแต่เงื่อนไข คือพูดง่ายๆเราก็ต้องพัฒนาตัวเองตลอดนะครับเพราะว่าอยู่ในวงการทางการเงินข้อมูลข่าวสารก็เปลี่ยนไปตลอดเวลานะครับถ้าเราไม่อัปเดตอัปเกรดตัวเองเราก็จะตกเทรนด์ด้วยนะครับมันก็จะเป็น requirement บังคับนะครับก็ผมคิดว่าทุกๆคนก็ต้องมีครับอย่างน้อยขั้นต่ำก็ต้องมี license ก่อนแล้วก็มีความรู้ถึงจะเสนอขายและแนะนำการลงทุนให้กับคนอื่นได้ครับ
และถ้าเกิดอยากจะมาเป็น FA ของทาง FINNOMENA ล่ะคะแบบนี้เอาเลยเนี่ยแบบที่แบบเป็นอยู่ได้เจอกับพี่เมย์ได้เจอกับทีมงานวีฟินอะไรอย่างเงี้ยต้องมี require license อะไรบ้างคะพี่เมย์
ครับ จริงๆถ้าเป็นไอ license ของทาง FINNOMENA ครับขึ้นทะเบียนกับ FINNOMENA เนี่ยจริงๆถ้าเป็นในอดีตเนาะเราต้องการตัวเราอยากให้ FA นะครับมีขั้น ต่ำนะต้องเป็น investment ตัว IC Complex Level 2 นะครับแต่ในปัจจุบันวันนี้นะครับเราปรับลงมานะเราปรับมาขยายฐานมากขึ้นคือเราพร้อมที่จะรองรับกลุ่มที่เป็น
อ๋อ ค่ะ
IC Plan ด้วยนะครับณวันนี้ตั้งแต่วันที่1มีนาเป็นต้นมาเนี่ยเรารับแล้วครับที่ปรึกษาทางการเงินที่มี IC Plan แล้วนะครับเพราะงั้นท่านที่ฟังอยู่วันนี้เนาะถ้าท่านมี IC Plan อยู่แล้วไม่ได้ไปขึ้นทะเบียนที่ไหนนะครับมีความรู้มีความสนใจด้านการลงทุนอาจจะดูแลพอร์ตตัวเองอยู่นะก็สามารถมาขึ้นทะเบียนกับเราได้ นะครับจริงๆอันนี้เป็นจุดสำคัญเลยคุณกระแต การเป็น อาชีพที่ปรึกษาทางการเงินวันนี้จริงๆมันเริ่มที่ตัวเราเองก่อน
ค่ะ อืม
เริ่มจากนักลงทุนทั่วไปเลยเราดูแลพอร์ตตัวเองลงทุนเองทำไมเราไม่สอบ license ดูนะครับข้อสอบประมาณ100ข้อเองนะครับซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้ยากมากนะครับอ่านหนังสือทำความเข้าใจโดยเฉพาะถ้าท่านเป็นนักลงทุนอยู่แล้วเนี่ยท่านมีความรู้เรื่องการลงทุนอยู่แล้วด้วยท่านก็ลองสอบลงสมัครออนไลน์ได้นะครับเข้าไปดูไปสอบนะครับสอบครั้งที่1ไม่ผ่านก็สอบครั้งที่2ได้นะครับยังสอบได้อีกหลายครั้ง
อืม
นะครับไปดูซิว่าเราพอทำได้ไหมครับ
ก็เรียกได้ว่า อ๋อ คือแต่ว่ามันก็อย่างที่พี่เมย์บอกไปก็ถูกนะคะพวกนักลงทุนบางทีเราก็จะได้รู้ว่าไอ้ความรู้หรือหลักคิดที่เรามีอ่ะถ้าเกิดต้องมาแบบดูกันตามทฤษฎีหรือว่าดูกันตามแบบความถูกต้องจริงๆแล้วเนี่ยเราคิดถูกต้องจริงหรือเปล่า <laughs> เป็นการแบบทวนตัวเองด้วยไปในตัวและถ้าเกิดสมมติสอบได้แล้วอย่างนั้นก็เป็นการเป็นเหมือนใบเบิกทางแหละแต่ว่าทำให้เราสามารถมองหาอาชีพอื่นๆเพิ่มเติมได้มากยิ่งขึ้นด้วยเนาะเดี๋ยวจริงๆเนี่ยจะบอกทุกคนเลยนะคะว่า FA เนี่ยของทาง FINNOMENA เนี่ยมันก็จะมีโอกาสดีๆด้านอื่นๆเนี่ยให้ได้เห็นเหมือนกันแต่ว่าก่อนอื่นเลยถ้าเกิดใครสนใจอยากจะมาเป็น Financial Advisor ที่นี่ก็อย่างที่พี่เมย์บอกไปมี IC Plan ก่อนอันดับแรกไปลองเรียนลองสอบดูก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวคุณวุฒิอื่นๆที่เราคุยกันค่อยตามมาทีหลังก็ได้ใช่ไหมคะพี่เมย์
ครับ ใช่ครับตัวอื่นๆก็จริงๆก็นอกเหนือจากทาง investment consultant นะครับตัว IC Plan เนี่ยจริงๆโดยที่ผมเจอเยอะๆเนาะส่วนใหญ่บางท่านก็อาจจะมา จากฝั่งตัวแทนประกันชีวิตนะครับอาจจะทำงานมาเป็น10ปีในด้านตัวแทนประกันชีวิตก็มี license อยู่แล้วก็จะขาย Product ที่เป็น Unit Link ด้วยคือท่านก็มี IC เหมือนกันเนาะ IC เขา license เหมือนกันนะครับวันนี้ก็ท่านก็สามารถตัว license นั้นนะมาขึ้นทะเบียนกับเราได้นะตัวที่เป็น IC Plan ครับท่านก็ได้สามารถที่จะนำเสนอ Product ให้ทั้งสองฝั่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตท่านสามารถทำทั้งสองได้นะครับเพราะผมเชื่อว่าวันนี้ลูกค้าทุกคนนะครับของท่านเองนะครับผมคิดว่าเขาต้องการคนที่ดูแลแล้วถ้าเราดูแลได้ทั้งสองส่วนเนาะทั้ง investment ด้วยทั้งประกันชีวิตด้วยเนี่ยเหมือนเบ็ดเสร็จในตัวคนเดียวครับผมคิดว่าเป็นแบบนั้นนะครับ ก็น่าจะเกิดประโยชน์สูงสุดกับทั้งลูกค้าและเราครับ
จริงเพราะถ้า อันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวล้วนๆเลยค่ะการที่สามารถหาคนที่คุยได้ทั้งแบบทั้งขาของลงทุนแล้วก็ทั้งขาของประกันเนี่ยคืออย่าลืมว่ามันเป็นเงินเราทั้งคู่ทุกคน เราจะต้องจัด
ใช่ครับ
ไงให้แบบมันสองฝั่งเนี้ยมันแบบอยู่ในสัดส่วนที่มันโอเคพอเหมาะกับตัวเราเนาะการมีที่ปรึกษาก็จะช่วยได้เหมือนกันดังนั้นถ้าเกิดใครสนใจยังไงเพิ่มเติมก็อย่าลืมนะคะตอนนี้กฎเกณฑ์ต่างๆของทาง FINNOMENA ก็มีการปรับลงมาให้หลายๆท่านแล้วด้วยนะแล้วถ้าเกิดใครที่สนใจนะคะอยากจะรับฟังเพิ่มเติมว่าในแง่มุมของทาง Financial Advisor หรือว่าที่ปรึกษาทางการเงินของทาง FINNOMENA เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจอยู่บ้างก็อย่าลืมนะรับฟังได้ในพอดแคสต์นี้นะคะทางแอปพลิเคชันต่างๆที่ทุกคนใช้อยู่นั่นแหละหรือว่าจะเป็นทาง YouTube หรือว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ของ FINNOMENA ก็ได้นะคะเป็น finno.me/fa-podcast ได้เหมือนกันแล้วเดี๋ยวไว้ EP หน้าพี่เมย์เราจะมาคุยกันให้มากยิ่งขึ้นพี่เมย์เตรียมตัวนะเพราะเราต้องขออนุญาตเจาะ
ได้เลยครับ
นะคะว่าการมี license อุตส่าห์ไปสอบมาได้แล้วนะแล้วก็ได้มาเป็นที่ปรึกษาแล้วเนี่ยมันจะมีข้อดียังไงบ้างเดี๋ยวเราติดตามกันได้ใน EP หน้าแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ตาและก็พี่เมย์ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ FINNOMENA เปิดรับสมัคร IC Plan แล้วสนใจเริ่มต้นในการเป็น FA มืออาชีพมาเริ่มต้นกับ FINNOMENA ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ www.finnomena.com/financial-advisor